สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนแต่งรูปด้วยแอป นั่นก็คือแอป lightroom นะคะทุกคน โอเค ก่อนจะดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Kawisara Station ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในหน้าจอ iPad ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งรูปด้วยแอป lightroom กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ lightroom กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราให้ดูรูปที่เราเคยแต่งค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดค้างค่ะ กดค้างก็จะเป็นรูปที่ก่อนแต่ง กดค้างค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะออร่า ต่อไปอีกรูปหนึ่งนะคะ ตึ๊บก่อนแต่งดำหลังแต่งสวย โอเคมาเดี๋ยวเรามาเพิ่มรูป เรามาเอารูปจาก iPad เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่กดเป็นตรงนี้ค่ะ ข้างล่างเนี่ยเป็นรูปบวก จากเลือกแล้วก็กดไปที่จากหมวดฟิล์มเลยนะคะ หรือถ้าใครมีไฟล์ก็แล้วแต่เนาะ อันนี้จากหมวดฟิล์มของเรานะคะ เรามาเลือกรูปกันเลยค่ะ เอารูป เอารูปอะไรดีอะ รูปนี้แล้วกันรูปน้องนะจ๊ะ โอ้ my god โอ้ได้แล้ว โอเค ได้แล้วนะคะทุกคน ก็จะเห็นว่าน้องเราเนี่ยดำมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันที่เรา เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรคะ เอ่อเมนูนั่นแหละ เรียกเมนูแล้วกันก็จะเป็นรูปมีแสงสีเอฟเฟกต์รายละเอียด optic รูปลักษณ์อันที่เป็นดาวนะคะจะเป็นอันเสียตังค์หรืออันพรีเมียมนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาเลือกแสงกันดีกว่า แสงก็เลือกตามใจชอบอูอันนี้มืด อันนี้แสบตา เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนก็แล้วแต่นะ contrast เอาประมาณนี้นะ ต่อไปไฮไลท์ก็ อืม ประมาณนี้แล้วกัน แสงลดนิดนึง โอเค เงาก็เอาให้สุดเลยดีกว่า สีขาวก็เอาลบเจ็ดสิบห้า เฮ้ย โอเค แล้วก็สีดำนะฮะ สีดำ โอเคจ้า ต่อไปมาเลือกสีกันดีกว่าทุกคน สีก็จะเป็น อุณหภูมิแต้มสีความสดของสีต่างๆนะคะ ประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็มาเลือกกัน โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ สีเหลืองๆ ให้มันเหลืองหน่อย เฮ้ยก็สวยเดี๋ยวมันดูก่อน ก่อนนี่คือมืดหลังนี่คือแบบสว่างสวยงาม เฮ้ยแอปนี้เขาดีนะจ๊ะ โอเคได้แล้วก็ประมาณนี้หรือว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนสีแบบ อุ้ยทำไมสีมันโอเค นี่แล้วก็กดไปตรงสีได้นะมันก็จะมีสีให้เลือกเลย เดี๋ยวเลื่อนก่อนนี่นะคะเป็นแม่สี อย่างเช่น เสื้อน้อง เอ้า ทุกคนโอเคโอเค ชุดน้อง โอเคได้แล้ว โอเคชุดก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนสีไปแล้วก็สวยดีนะฮะ ก่อน วี เอส หลัง อุ้ยสวย เราก็ไม่จำเป็นต้องอะไรพื้นผิวอะไรก็ขรุขระแต่งไปเลยพวกนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราลบนิดนึงโอเคได้แล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เกิดขึ้นว่าเสร็จสิ้น เนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้เนี่ย โอเคแล้วก็ นี่ก่อนก็จะดำแบบนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สงสัยขออภัยทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมเราต้องมานั่งปรับด้วยอ่ะคือแบบเราชอบแบบนี้แล้วเราอยากเอาไปใส่รูปอื่นๆใช่ไหมกดไปจุดสามจุดค่ะข้างบนกด แล้วก็กดคำว่า สร้างการตั้งค่าล่วงหน้าค่ะ เขียนชื่อค่ะ เอาเราจะตั้งชื่อว่า เหลือง ส้ม นะคะก็แล้วแต่เลย เหลืองส้มเป็นหัวใจเหลืองส้มนะจ๊ะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาทำอีก <coughs> อีกรูปหนึ่งค่ะ เหนื่อยใจเหนื่อยใจ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อืม เอารูปไหนดี อืม เดี๋ยวเรามาลองหารูปเราบ้างดีกว่า โอเค ไม่ เอ้า เดี๋ยวทุกคน อันนี้ใหม่ ค้างนิดนึง โอเคเราเอาเป็น ภาพนี้ก็ได้ ภาพนี้จ้าแล้วก็หล่อเลยจ้าได้แล้วจ้า เราก็จะมาปรับแสง ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะแล้วอันที่เราบันทึกไว้อยู่ตรงไหน กดไปที่ตัวนี้ รูปกลมๆอันที่สองตรงนี้นะ นี่กดจ้า แล้วก็เลือกไปที่ การตั้งค่าล่วงหน้าของผู้ใช้ นี่นะคะ ก็นี่ก็จะมีอันที่เราบันทึกไว้ นี่ม่วงม่วง อันนี้เหลืองส้ม อันนี้โทนม่วงส้ม อันนี้ก็อันบันทึกไว้มันอาจจะไม่เข้ากับภาพแล้วก็ ไม่เอาหรอก โอเคเราก็เลื่อนกลับ โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งกันเองดีกว่า กดไปอันแรกเหมือนเดิมค่ะ เอาค้าง เอา เอา อ๋อ โอเคได้แล้ว <laughs> มัวมัวมัว โอเคเสร็จแล้วก็ปรับเลยค่ะ มันช้าจังเลยอ่ะ โอ้ยนี่โอเคได้แล้วค่ะทุกคน โอเคเราประมาณนี้แล้วกัน เป็นออกดำๆนิดนึงนะ โอเค เย่ ต่อไปขี ขี โอเค โอ้นี่มันฟ้าเลย ไม่รู้ โอเคค่ะได้แล้วค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ แต่ก็ประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ถ้าจะเติมแต่งอะไร แล้วแต่เลยค่ะ แต่ว่าเราเป็นแค่นี้นะจ๊ะ ของฟรีไม่มีขั้นต่ำ โอเค กดเสร็จสิ้น ตึ๊บ เรียบร้อย ก่อน หลัง ก็ประมาณนี้นะคะโอเค งั้นจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง Kawisara Station ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ปิดคลิปด้วยการกด